อ่อนหน่อย อ่อนโยนกว่านี้ใช่ไหม น้องเป็นคนอ่อนโยน เป็นคนแบบ Daddy Daddy ขา Daddy ช่วยหนูด้วย Daddy น้ำอะไรอยู่ได้นานที่สุด
อ้อนฤดูนี้ห้าร้อยห้าสิบห้า จะรั่ว
Daddy หัวใจส้มหรือยัง น้ำอะไรอ่ะ อันแน่อันนั้นอันแน่ มันอะไรอ่ะ
ใบเพิ่มได้นะ
น้ำอะไรอ่ะ
กดแล้ว
กดแล้วพอเบอร์ฮะ อ๋ออ๋อให้ตอนนั้นใช่ไหม น้ำอะไรอ่ะ เฮ้ยขอบคุณ Daddy ครับ จะแย่งช่องแก้วเหรอ ส่งกุหลาบเนี้ย Daddy ที่หนึ่งของกุหลาบเขาส่งมาเยอะมากเลยนะ
ใบเพิ่มกินได้
กินได้เหรอ กินได้เหรอ Daddy Daddy ที่หนึ่งของกุหลาบเขาส่งมาเยอะมากเลยนะ Daddy จะเอาช่องใช่ไหม แน่
ใบเพิ่มกินได้มีสีเหลือง
ๆชิงช่องเหรอ ชิงช่องเหรอ ชิงช่องเหรอ
น้องกินของแปลกนะเก้าสิบห้า
ก็ไม่รู้อ่ะ
จะรั่วรั่ว
น้ำอะไรอ่ะ น้ำหวาน น้ำพี่เฟิร์สสวัสดีครับน้ำผล
ใบเพิ่มกินได้มีสีเหลืองมาจากธรรมชาติ
ผลไม้ น้ำ น้ำมะม่วง น้ำสับปะรด น้ำวิตามินซี น้ำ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 ส้ม น้ำเลมอน
สู้สู้สู้
น้ำ ผลไม้
ตอบทุกคนนะคะ